โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาทำกิจกรรมเหล่านักช็อปปะทะนักสำรวจนะครับผมก็เป็นชุดที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วก่อนหน้านี้ที่มันจะเข้ามานะครับผมก็ ผมว่า ชุดหรือว่ากิจกรรมประมาณเนี้ยก็เคยเข้ามาแล้วชุดนี้ก็เคยเข้ามาแล้วแล้วก็กิจกรรมทรงประมาณเนี้ยก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังอีกทีละกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะ ก็คือกิจกรรมตัวนี้เราก็จะกดสุ่มฟรี1ครั้งคือลดส่วนลดนะครับผมเนี่ย ลดไป ผมได้ 80% ผมสามารถซื้อของ1ชิ้น1ชิ้นที่อยู่ขวามือ แล้วมันจะสุ่มใหม่นะครับผมไม่ใช่ว่าสุ่ม 80% แล้ว 80 ตลอดเลยนะ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้ดู ซื้อไปปั๊บ เปิด เนี่ยมันก็จะให้สุ่มใหม่นะครับผมเราไม่เปิดก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ของรางวัลอะเรายังไม่เปิดก็ได้แล้วก็ได้สุ่มใหม่นะครับผม นี่ ได้มาลด 85% แล้วถ้าเราไม่ชอบของที่หน้านี้ล่ะเราก็สามารถกด refresh ได้โดยที่อันเนี้ย จะไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนอันนี้ก็อยู่ 85 เหมือนเดิม นี่เห็นไหม นี่ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วเราสามารถเช็คได้ว่าของรางวัลทั้งหมดที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้างโดยตรงนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนลงมา นี่นะครับผมก็ของรางวัลทั้งหมดเฮ้ยอันนี้ผมหมดโคตรแพงกลับมาขายในแบบนี้หรอ โอ้เกินไป ผมหมดโคตรแพงเลย หมดโคตรแพงเลยร้องไห้กลับมาด้วยดิ ไม่เป็นไรมา 85% ผมก็จะซื้อชุดผู้หญิงแล้วกันนะครับ นี่ซื้อไป ครับแล้วก็เปิดไปเลย แล้วเราก็จะได้สุ่มฟรีอีก สุ่มไปได้ลดอีก 75% นะครับผม เอาดีไหมคนดูชุดผู้ชายไม่เท่เลย ชุดผู้ชายไม่เท่เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เราไม่ชอบ ก็อันนี้เป็นกระเป๋านะคนดูนี่ เป็น2เวล1นะครับ ก็ไม่ชอบก็เปลี่ยนไป นี่ มีไอบอลอยากได้แล้วก็เฮ้ยอันนี้กล่องปืนอะไรวะ อันนี้คือปืนอะไรอะ โทเค็นอ๋อนี่เป็นฟาร์มาร์ไม่ชอบแล้วก็ซื้อไอซอวอลไป แล้วก็ฟรีซูมใหม่ ลดอุ้ยเหลือ9เพชรทำไมผมโชคดีแท้ อันนี้คือโปรไฟล์มันจะเหลือแบบ9เพชรทุกอันเลยนะอันนี้ เฮ้ยยังเหลือไอบอลอยู่ผมจะตามหาไอบอลตัวนี้ละกันนะคนดูไป9เพชร ถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเหลือ9เพชรนะคนดูไม่ใช่เหลือ9เพชรดิถ้าเรา refresh บ่อยอะตรงนี้เราแบบจะไม่ได้ refresh ฟรีแล้วก็อาจจะเสีย9เพชรในการ refresh หาของที่เราต้องการนะครับเผื่อเราต้องการไอ้วอลตัวเนี้ยเราก็ refresh หาไปเรื่อยๆแต่ของผม refresh แล้วมันเจอเลยก็ซื้อไป นี่ นะครับผม แล้วก็สุ่มใหม่ ผมได้65เนี่ยเราก็สามารถซื้ออะไรที่เราอยากซื้อก็ได้นะครับผมก็จะซื้อโปรไฟล์ แล้วก็สุ่มใหม่ไปเรื่อยสุ่มไปอย่างนี้แหละคนดู 60% ผมก็ไม่เคยซื้อจนหมดเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าซื้อจนหมดเนี่ยมันจะมีอะไรแบบให้สุ่มอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็บัตรสร้างห้องไปแล้วกัน ไป4เพชรแล้วก็สุ่มไป ลองหมดตู้ดู55เฮ้ย70 70เอาอันนี้ไป3อัน55 55ผมจะซื้อกล่อง ซื้ออะไรดีอันนี้ละกัน7อันนี้ละกันอันนี้7 47เพชรเปิดไปเลย อ๋อถ้าเราซื้อหมดตู้ก็จะเริ่มสุ่มใหม่นะครับทุกคนนะอ๋อประมาณนี้โอเคผมน่าจะให้ดูแค่นี้ละกันนะครับผมก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับสิ่งที่เราต้องการนะ ก็อาจจะมีคนต้องการชุดนี้นะ ชุดนี้ก็ยังมีนะชุดนี้ก็มีนะ ชุดที่เรามีมันน่าจะไม่ขึ้นมามั้งหรือเปล่าผมไม่มั่นใจน่าจะขึ้นอยู่มั้งแต่ผมสุ่มยังไม่เจอชุดเนี้ย น่าจะขึ้นนะผมว่าน่าจะขึ้นแล้วก็มีบอร์ดอันนี้คือบอร์ดใช่ไหม อันนี้ก็เท่อยู่นะแต่ผมไม่ได้เอา ก็ผมว่าก็เป็นกิจกรรมที่แบบ ไม่ได้แพงมากนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับชุดนี้แบบอะไรมันก็แบบมีมานานแล้วแหละคนดูชุดแนวนี้ใช่ไหม ทำไมมันคล้ายกับชุดที่แรกจังวะ ชุดเดียวกันไหมวะคนดู ชุดกับชุดอันเนี้ยคนละอันใช่ไหมเพราะแต่คล้ายกันมากเลยเนาะ ผมชอบหลงใส่กัน นะ ชอบหลงอัน ก็คล้ายๆอยู่นะผมว่าแต่นี่ก็อาจจะเท่กว่าอยู่ โอเคกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ27 ถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้โอเคคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้ว